ฝากแน่เด้อฝากปักตะไคร้แน่เด้อถ้าออกมาเจอช่องอีสานยูเค เป็นสาวพลัดถิ่นมาหากินอยู่แดนไกล ฝากกดไลค์กด subscribe แน่เด้อขอกำลังใจกด subscribe แน่เด้อ เด้อ สวัสดีครับ
Thank you.
Normal temperature.
ก็หิวพอกินได้
พี่สาวกินยังมื้อนี้ยามมื้อเช้า
เออโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
โอ้เพื่อสุขภาพนี่นี่
เออไม่ไม่ไม่แซนด์วิช อืมแซนด์วิชอืม
เออแซนด์วิช กิน
อยากกินเบื่อข้าว
แต่ว่าพี่สาวบ่เป็นคนบ่กินกาแฟเนาะ
เออไม่กินกินไม่ได้ช็อก
อ๋อ
อืมกินแล้วหัวใจมัน ตุ๊บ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 แต่แรกอ่ะ
อืม
อืมเป็นเรื่องเดี๋ยว อืม
พี่สาวเป็นคนจังหวัดใด
จังหวัดพัทลุงอำเภอปากยูนอืม
พี่สาวมีพี่น้องจักคน
ห้าคน พี่เป็นคนโต
ป้าพี่สาวคนโตตัวนี้
อ่า อืมคนโตเลยพี่น้องห้าคน
มีผู้ชายบ่พี่น้องห้าคน
เอ่อผู้หญิงสามคนติดกันเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าเป็นผู้ชาย
อ๋อ
อืมเป็นผู้ชายสองคน
มีหลานจักคนแล้วนี่
มีหลานสี่คนผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสามคนหมดแก่นี่แหละตระกูลนี่ไม่มีใครแล้ว หมดลูกฟอหมดแล้ว
อ๋อ แต่งงานกันหมดแล้วยัง ทั้งสี่คนห้าคน
แต่งงานไปสามคน
ยังสอง
เออเหลืออยู่สองคนสาวโสดสองคน
อ๋อเหลือผู้หญิงสองคน
อืม อืม
ผู้ใดอยู่กับแม่กับพ่อผู้ใดอยู่กับแม่
น้องน้องสาวอยู่กับแม่น้องสาวคนที่สอง แล้วเราก็น้องสาวคนที่สามที่แต่งงานไปก็มาดูแลมั่งเป็นครั้งเป็นคราวแต่ไม่ได้มาบ่อยๆเอออยู่ไกลๆกัน
อืม อืม อยู่ใกล้ๆกัน มีหลานตั้งสี่คนแล้วเนาะ
เออหลานสี่คน
พี่สาวมาอยู่กรุงเทพจักปีแล้วนี่
โอ้โหอยู่กรุงเทพตั้งแต่ปีสามสองอ่ะกี่ปีแล้วเนี่ย สามสิบ เฮ้ย น่าจะสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
อ๋อ
อืม
เฮ็ดงาน เอ แบค เป็นที่แรกบ่นี่
บอ เป็นทีที่สองทีแรกนี่อยู่สมุทรปราการอยู่แถวบางปูทำบัญชี
อ๋อ บัญชี
อืมอืมทำบัญชี
สำนักงานบ่หรือบริษัท
มันเป็นบริษัทถ้าจำไม่ผิดนะบริษัทเออเกี่ยวกับยอมได้อะ ยอมได้ที่ก็เอาไปยอมผ้าน่ะ
อืม
ได้ที่มันเป็นลูกๆกลมๆใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อแล้วงานที่ทำนี่เป็นงานบัญชีเลยบ่หรืองาน
งานบัญชีงานบัญชีก็เหมือนกับงานแบบบัญชีมั่งแต่ว่าไม่ไม่ลงลึกบัญชีจับชายอ่ะ
ฮะ ปลา เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าวันไหนมีเดี๋ยวหนูซื้อ
อ๋อ
เป็นเออเขาเรียกว่า general อ่ะ
มาให้เลยตัวละสามสิบถามพี่แป๊ะแล้ว มันยังไม่ได้
อืม
อืมทั่วไปทั่วไป
ทอดนะพี่ปุ๋ม ไม่ได้ทอดเราต้องมา
อืม
เฮ็ดจั่งใดจั่งใดมาเฮ็ดงานอยู่เอแบค
ทอดเอง เออ
เฮ็ดงานอยู่เอแบค
ผู้ใดชวนมา
เออมีพี่มีพี่อยู่คนหนึ่งเขาเห็นในหนังสือพิมพ์รับสมัคร เออเขาบอกว่าเนี่ยสาวไปสมัคร เอ แบ็ก ซี่เขารับบัญชีอยู่บอกเลยเอ๊ะตอนนั้นก็งงว่าเอ๊ะแบ็กมันใช่พออ่านหนังสือพิมพ์เอ๊ะมันไม่เห็นเขียนว่า เอ แบ็ก เลยมันเขียนว่าอัสสัมชัญตอนนั้นงงว่าเอ๊ะมันใช่ไหมก็ไปถามอาอาอัสสัมชัญนี้มันคือ เอ แบ็ก ไหมล่ะอาอาบอกว่าใช่อ้าวเหรอก็เลยเขียนจดหมายมาสมัครเลยลายมือก็ไม่สวยนะเขียนเขียนมาสมัครเสร็จแล้วเข้ามาเรียกสัมภาษณ์แต่ไม่ได้เรียกไอ้นี่นะไม่ได้เรียกบัญชีนะเรียกมาสัมภาษณ์ห้องสมุดมาสอบพิมพ์ดีดมาเจอแฟนผีเมียวเนี่ยผีหวัดพามาสอบพิมพ์ดีดสอบพิมพ์ดีดเสร็จแล้วสัมภาษณ์สัมภาษณ์ก็มีพี่ลันกับพี่ชุมาก่อนนะสัมภาษณ์นะตอนนั้นจะไม่เอาแล้วละรอนานมากเลยสัมภาษณ์จะกลับบริษัทแล้วพอเรามีงานทำเราเลยก็ไม่อยากงอเพราะอืมเออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมาแล้วลางานแล้วทั้งวันก็เลยก็เลยรอสัมภาษณ์ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้แล้ว
อืม อ๋อ
ก็เลยเขาเรียกมาทำห้องสมุดอืม
อ้าวรู้ผลวันนั้นเลยบอกว่าได้หรือว่ารอกี่เดือน
ไม่ไม่ไม่ รอรอน่าจะประมาณเกือบสองอาทิตย์หรือว่าอะไรเนี่ยจำไม่จำจำไม่ได้แล้วนะตอนนั้นจำไม่ได้แล้วรู้เราพิมพ์ดีแล้วได้เยอะนะ
โอ้ ดีค่ะ อ๋อดีค่ะ
เออเออพิมพ์ดีแล้วได้เยอะได้คำเยอะอืมอืมตอนเดมาก่อนตอนเดมาก็ไม่ค่อยยากมากเท่าไหร่ก็เออผู้จัดการก็เลยให้เขียนใบใบลาพักร้อนไว้ใบหนึ่งใบลาออกใบใบหนึ่งใบลากิจใบใบหนึ่งเสร็จแล้วทยอยยืนยืนใบลากิจก่อนกิจถ้าแล้วตามเวลาป่วยถ้าอยู่ได้ก็จะเรียนใบลาออกให้ก็สุดท้ายก็คือยืนใบลาออกอืมคือมันไกลบ้านดีอ่ะ
รอแค่สองอาทิตย์หนึ่ง อืม อืม ใกล้บ้าน
อืม
เงินกับสิบ่ได้ดีกว่ากันอยู่บ่
มันก็ไม่ได้ดีมากมากกันหรอกมันอาจจะนิดหน่อยเพราะมันมีโอทีตอนนั้นนะเราเราทำโอทีได้ทีเนี่ย
อ๋อ
อืม
ห้องสมุดมีโอที
เออมีโอทีมีโอทีค่ะหนังสือพิมพ์ว่าเช้าๆอ่ะเมื่อก่อนมีหนังสือพิมพ์ว่าเช้าอืมเนี่ย
อืม อืม มีเงินไอ้ค่าครองชีพดอกนำ
เออมีค่าขาของชีพ
อืม มันก็ดีอืม
จำจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่
มันก็จะดีกว่าที่อื่นเพราะว่ามันมีค่าครองชีพบวกเข้ามา
อืมใช่ใช่ ใช่ใช่
กับเงินเดือนเนาะ
ใช่ อืมอืมก็ก็ถือว่าโอเคนะ
อ๋อ ประสบผลสำเร็จอยู่
อืมก็ถือว่าโอ
อยู่เอแบกได้ขนาดนี้
ก็ถือว่าโอเคนะใกล้บ้านอืม
โอเค ถือว่าเป็นกำลังหลักเป็นกำลังหลักของห้องสมุดเลยนี่นี่คันขาดพี่สาวไปนี่ห้องสมุดนี่แย่เลยนี่นี่
อ๋อไม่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 โอ้โหไม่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 ความสำคัญทุกคนไม่เกี่ยว
โอ้
เรียกว่าเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวดีว่าเอาเอาเอาครอบครัวดีว่าเอาครอบครัวอืมบอกว่าเราเป็นคนโตไง
เอาย่อม เออ อืม
เราก็ต้องดูแลครอบครัวมากกว่าคนอื่นอืม
พี่น้องห้าคนนี่ได้ทำการทำงานหมดซุคนบ่
อ่าได้ทำงานทำการ โจทั่วนะ สี่คนไอ้น้องสาวคนที่ดูแลดูแลพอน่ะ
อืม
ก็มันก็เป็นทำงานบ้านน่ะอยู่กับบ้านน่ะดูแลไป
อืม อืม
ตอนนี้ก็มาดูแลแม่ต่อ อืมพอพอเสียไปแล้ว
อืม
ก็มีเขาแหละอยู่เป็นเพื่อนแม่คนนึงอืม
อาชีพดั้งเดิมที่บ้านพ่อกับแม่เฮ็ดหยัง
โอเกษตรกร
อ๋อ
ทำนา
ทำนาทำไร่นี่บ่
เออทำนาทำไรทำสวน
เดี๋ยว
ทำมันทุกอย่าง
เดี๋ยวนี้ยังมีคนทำอยู่บ่ หรือเลิกกันละ
เดี๋ยวนี้ยังไม่มีไม่มีคนทำแล้วทำแต่สวน
หมดสมัยแล้ว
เออทำแต่สวนน้องสาวนะเขาทำอยู่ทำแต่สวน แต่เขาไม่ไม่ได้ทำหน้าแล้วหน้านี้คือว่านิดหน่อยก็เอามาแปลงเป็นปลูกปลูกยางปลูกโน่นปลูกนี่
อืม อืม
อืม
การพบกันบ่แม่นเรื่องบังเอิญการที่มาพบกันนี่ถือว่าเป็นบุญวาสนาต้องกันเนาะ
อืมอืม มันวาสนาใช่ใช่
อืม
เอ้ยแต่ว่าชีวิตมันก็ไม่แน่นอนนะ
อืม
มีพบก็ต้องมีจากกันเนอก
เห็นบ่หนังจีนเขาบอกว่า นับว่าเป็นบุญวาสนาของข้าที่ได้พบเจ้าในวันนี้
อืม
<laughs>
ฮ่อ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 